สวัสดีท่านคณะกรรมการทุกท่านค่ะ ดิฉันนางสาวฤดีบัวบ่าย ครูกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ โรงเรียนอนุบาลสระบุรีค่ะ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสระบุรีเขต1ค่ะ โรงเรียนของเรานะคะตั้งอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดสระบุรีค่ะ เป็นโรงเรียนขนาดใหญ่พิเศษนะคะ ซึ่งดิฉันรับผิดชอบเป็นครูประจำชั้นป.1/5 ค่ะ และในเทอมนี้นะคะ ได้รับหน้าที่จัดการเรียนการสอนรายวิชาภาษาอังกฤษชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ค่ะ ต่อไปเรามาพูดถึงสภาพปัญหาแล้วก็แรงบันดาลใจนะคะ ที่ทำให้ได้เกิดการเรียนการสอนขึ้นมานะคะ ก็คือว่าดิฉันเนี่ยได้เห็นความสำคัญของการเรียนการสอนภาษาอังกฤษอะค่ะ ซึ่งการที่จะเรียนให้ได้เกิดประสิทธิภาพแล้วก็ประสบผลสำเร็จนั้นนะคะ จะต้องอาศัยความเข้าใจทางด้านไวยากรณ์เป็นหลักค่ะ เพราะว่าไวยากรณ์เนี่ยก็คือกฎเกณฑ์ทางของภาษา รวมไปทั้งการจัดวางคำให้เป็นรูปประโยคที่สามารถสื่อสารได้อย่างเข้าใจนะคะ นักเรียนจะสามารถมีทักษะทางภาษาอังกฤษที่ดี ถ้าเริ่มต้นจากการเรียนไวยากรณ์ได้มีประสิทธิภาพนะคะ ซึ่งก็จะนำสู่ไปการสื่อสารที่ประสบผลสำเร็จนะคะ และในปีนี้นะคะ ดิฉันก็ได้รับการมอบหมายให้ได้จัดการเรียนการสอนนะคะ ในด้านไวยากรณ์ภาษาอังกฤษนะคะ ซึ่งก็พบว่าเรื่องสรรพนามบุรุษที่ 3 นะคะ การใช้ he หรือ she เนี่ยนักเรียนยังขาดความมั่นใจค่ะ เพราะว่ายังคิดว่าการเรียนไวยากรณ์นั้นเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ยาก แล้วก็เป็นเรื่องที่เข้าใจยากนะคะ ซึ่งอาจจะเป็นเพราะว่าเด็กๆเนี่ยยังไม่เข้าใจนะคะในโครงสร้างของหลักไวยากรณ์นะคะ ดิฉันก็เลยได้แก้ปัญหาค่ะ โดยการที่สร้างเจตคติที่ดีในการเรียนภาษาอังกฤษให้กับเด็กๆก่อนนะคะ ซึ่งการเรียนภาษาอังกฤษที่ดีนั้นเนี่ยเด็กๆจะต้องมีความรู้สึกสนุกนะคะ แล้วก็อยากมีส่วนร่วมในการเรียนนะคะ ซึ่งคุณครูก็เลยใช้วิธีที่หาสื่อหรือว่านวัตกรรมนะคะ ที่มันน่าสนใจแล้วก็น่าตื่นเต้นในการเรียนรู้นะคะ คุณครูก็เลยได้ทำ standee ที่เป็นรูปคนดังนะคะต่างๆนะคะ ที่มาให้เด็กๆเห็นก็จะเป็นนักร้องแล้วก็ดารานะคะ ให้เด็กๆเนี่ยได้เห็นแล้วก็รู้สึกว่าอยากที่จะใช้สื่อนี้นะคะ ซึ่งจะเป็นทำให้เด็กๆเนี่ยน่าสนใจ จุดเด่นของการใช้สื่อนี้นะคะ ก็จะทำให้ผู้เรียนเนี่ยนะคะ มีบทบาทในการเรียนรู้ด้วยตนเองนะคะ ส่งเสริมให้ผู้เรียนเนี่ยมีความตื่นเต้น แล้วก็ตื่นตัวกระตือรือร้นนะคะ ให้เด็กๆเนี่ยได้คิดนะคะ มากกว่าที่จะนั่งฟังคุณครูสอนในห้องเรียนนะคะ แล้วก็นั่งท่องจำต่างๆนะคะ ช่วยพัฒนาทักษะการเรียนรู้ของนักเรียนนะคะ ให้ได้เรียนรู้อย่างต่อเนื่องนะคะ ส่วนวิธีการนะคะก็คือว่าอย่างแรกเนี่ยดิฉันก็ต้องศึกษาหลักสูตรแกนกลางของภาษาต่างประเทศชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 นะคะ ดูมาตรฐานการเรียนรู้นะคะ ที่เด็กๆควรรู้หรือว่าต้องรู้นะคะ โดยเฉพาะเนี่ยเรื่องการใช้สรรพนามบุรุษที่3เนี่ยเป็นอยู่ในมาตรฐานไหนตัวชี้วัดใดนะคะ แล้วก็ต่อไปนะคะคุณครูก็ ออกแบบจัดการเรียนการสอนนะคะการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญนะคะต้องเป็นแบบ active learning หรือว่าให้เด็กเนี่ยได้มีส่วนร่วม ในห้องเรียนในการเรียนรู้ได้มากที่สุดนะคะแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็มาออกแบบแผนการสอนนะคะให้ทั้งเป็นแผนหน่วยแล้วก็แผนรายชั่วโมงนะคะให้ เกิดผลสำเร็จนะคะแล้วก็จะมีการทำบันทึกหลังสอนนะคะเสนอท่านผู้บริหารโรงเรียนนะคะแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยแล้วก็มาจัดทำสื่อให้เด็กๆเนี่ยสนใจที่อยากจะเรียนนะคะเพราะฉะนั้นเด็กป.1 เนี่ยโดยธรรมชาติเนี่ยเขามีความ active อยู่แล้วโดยช่วงวัยของเขาอะนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องหาวิธีหรือว่าทำยังไงให้การ active ของเด็กนั้นเนี่ยเกิดการเรียนรู้ได้นะคะโดยการที่หาสื่อ ให้น่าสนใจนะคะแล้วก็ทำให้การเรียนการสอนเนี่ยมีหลากหลายนะคะไม่ว่าจะเป็นออกแบบการเรียนการสอนแบบเป็นการเล่นเกมในชั้นเรียนนะคะอย่างเช่นในที่สอนเนี่ยคุณครูก็ จะให้เด็กๆเนี่ยนะคะ ออกมาแปะกระดาษนะคะที่คุณครูเนี่ยเขียนว่า he หรือ she นะคะแล้วให้เด็กๆเนี่ยแปะให้ถูกคนเช่นถ้าแบบเป็นผู้ชายนะคะเด็กๆก็ต้องเอากระดาษที่คำว่า he มีคำว่า he เนี่ยมาแปะให้ถูกต้องถ้าเป็นผู้หญิงก็ต้องมีเป็นคำว่า she แล้วจากนั้นเนี่ยคุณครูก็จะสลับ standee นะคะให้สลับเป็นชายหญิงหญิงชายอะไรอย่างเงี้ยค่ะให้เด็กๆรู้สึกว่าเขาเนี่ย มีความตื่นเต้นแล้วก็อยากที่จะออกมาเล่นเกมอย่างเงี้ยค่ะซึ่ง การใช้เกมเป็นการเรียนการสอนเนี่ยจะทำให้เด็กป.1 เนี่ยนะคะมีส่วนร่วมเยอะมากนะคะเด็กๆจะตื่นตัวในการที่อยากจะออกมาเล่นเกมนะคะก็จะ ยกมือมีอาสาสมัครอะไรอย่างเงี้ยค่ะอยากออกมาเล่นเกมนะคะหลังจากนั้นเนี่ยก็จะมีการวัดและประเมินผลค่ะก็แน่นอนว่าหลังจากที่เราจัดกิจกรรมนี้แล้วเนี่ยเราก็จะต้องมาดู feedback หลังจากนั้นว่าเด็กๆเนี่ยเข้าใจถึงการใช้ he หรือ she ไหมอย่างเงี้ยค่ะโดยที่คุณครูก็จะมี แบบประเมินต่างๆนะคะเช่นการทำแบบฝึกหัดนะคะหรือว่าการสังเกตในห้องนะคะหรือว่ารวมไปถึงแบบประเมินคุณลักษณะอันพึงประสงค์นะคะที่เด็กๆเนี่ยมีความมุ่งมั่นในการทำงานไหมใฝ่เรียนใฝ่รู้หรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะแล้วคุณครูก็จะมีแบบฝึกหัดนะคะ10ข้อให้เด็กๆทำลงในสมุดนะคะซึ่งคุณครูก็จะมีภาพนะคะ ผู้ชายผู้หญิงสลับกันอย่างเงี้ยค่ะให้เด็กๆดูแล้วก็จะให้เขาเนี่ยเขียนคำตอบลงไปว่าภาพนี้นะคะควรให้ใช้ he หรือว่าภาพนี้ควรใช้ she รวมถึงในบทเรียนนะคะก็จะ มีเรื่องของ family นะคะเป็นเรื่องของครอบครัว ซึ่งก็จะมีfather mother ต่างๆนะคะ ก็จะเป็นปู่ย่าตายายคุณพ่อคุณแม่พี่ชายพี่สาวอย่างเงี้ยนะคะ เด็กๆก็จะต้องดูว่าถ้าสมมติว่าเป็น father เด็กๆก็จะต้องเขียน he ลงไปอย่างเงี้ยค่ะ คือ ให้เขาได้ใช้นำไปใช้ได้อย่างถูกต้องนะคะ ต่อไปเนี่ย ก็จะเป็นเรื่องของการบันทึกการผลการเรียนรู้แล้วค่ะ ว่าการวัดและประเมินผลของเด็กๆที่เรียนเรื่องนี้เนี่ยเรื่องการใช้ไวยากรณ์การใช้ สรรพนามบุรุษที่3นะคะ he กับ she เนี่ยก็ เป็นยังไงบ้างนะคะ คุณครูก็จะได้ตรวจสอบความก้าวหน้า แล้วก็นำผลเนี่ยไปพัฒนาปรับปรุงในการจัดการเรียนการสอนในครั้งต่อไปนะคะ ซึ่งมันก็ทำให้เราได้รู้ว่าการสอนแบบนี้นั้นเนี่ยเด็กๆเข้าใจแล้วก็เด็กๆสามารถนำไปใช้ได้อย่างถูกต้องหรือเปล่าอย่างเงี้ยนะคะ ส่วนผลลัพธ์ที่คาดหวังนะคะ จริงๆแล้วเนี่ย คุณครูก็อยากให้เด็กๆเนี่ยได้รับการพัฒนาเรื่องการเรียนไวยากรณ์ภาษาอังกฤษให้เป็นเรื่องสนุกแล้วก็เป็นเรื่องที่สนุกสนานน่าตื่นเต้นเรียนอย่างเข้าใจได้ง่ายนะคะได้หมดทุกคนนะคะทั้งหมด 40 คน แต่ว่า ในความ ผลลัพธ์ที่คาดหวังจริงๆแล้วนะคะก็คือ80%นะคะให้นักเรียนเนี่ยผ่านมาตรฐานการเรียนรู้ตัวชี้วัดที่ 1.3 ป 1/1 นะคะเรื่องการใช้สรรพนามบุรุษที่ 3 he หรือ she นะคะส่วนเชิงคุณภาพนะคะนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1/5 โรงเรียนอนุบาลสระบุรีได้รับการพัฒนาการเรียนไวยากรณ์ภาษาอังกฤษเรื่องการใช้สรรพนามบุรุษที่ 3 he หรือ she ผ่านมาตรฐานการเรียนรู้ที่กำหนด ผลจากการจัดกระบวนการเรียนรู้ของคุณครูนะคะและผลงานของผู้เรียนนะคะของเด็กๆเนี่ยก็จะสะท้อนการเรียนรู้ได้อย่างมีคุณภาพค่ะ สุดท้ายนี้นะคะก็ ทั้งหมดทั้งมวลนะคะที่ทำให้มีแรงบันดาลใจในการสอนนั่นก็คือผู้เรียนค่ะ คุณครูแค่หาวิธีว่าจะทำยังไงดีให้เด็กๆเนี่ยเรียนรู้ไวยากรณ์ซึ่งมันเป็นเรื่องที่ ยากสำหรับเด็กไทยที่ทุกคนเด็กๆไทยทุกคนไม่ค่อยชอบอยากจะเรียนไวยากรณ์ภาษาอังกฤษทำยังไงให้การเรียนการสอนมันน่าสนุกมันเด็กๆรอคอยที่จะเรียนภาษาอังกฤษ เพราะฉะนั้นนะคะก็ คุณครูก็เลยคิดหาวิธีอะค่ะที่จะทำขึ้นมาเพื่อที่จะแก้ไขปัญหาในการเรียนไวยากรณ์ภาษาอังกฤษของนักเรียนนะคะ สุดท้ายนี้นะคะเราก็จะไปรับชมคลิปการเรียนการสอนนะคะที่คุณครูได้ใช้สื่อ มีแจ็คสันหวังลิซ่าปารัตนาพี่โป๊ปเบลล่านะคะในห้องเรียนว่าเป็นยังไงเดี๋ยวเชิญรับชมได้เลยค่ะ ขอบคุณท่านคณะกรรมการทุกท่านที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ ค่ะ คนที่สอง คนที่สาม คนที่สี่ และคนสุดท้าย He หรือ she คะตบมือให้เพื่อนหน่อยค่ะ คนที่สอง คนที่สาม คนที่สี่ และคนที่ห้าตบมือให้เพื่อนคนที่สอง คนที่สาม คนที่สี่ และคนที่ห้า คนที่สาม คนที่สี่ และคนที่ห้า she คะเก่งมากตบมือให้เพื่อนหน่อยค่ะ คนที่สอง คนที่สาม คนที่สี่ อะไรนะ คนที่สี่อะไรนะคะ she แล้วคนที่ห้า คนที่สอง คนที่สาม